ได้แก้ขาดเลยนะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะหายแล้วพอมาสมมติไปหายเจ็บหายป่วยไปเป็นคนเด้ออายุมันขวัญยืนเออหายเจ็บหายป่วยมาเข้ามาสมมติโรคภัยเนี่ยเป็นสิริมงคลอาบจะไปอายุมันขวัญยืนเออหายเจ็บหายป่วยเนอะหายเจ็บหายป่วยมาทำไปเลยก็ได้เป็นทำมาหากินอายุมันขวัญยืนสาธุหายเจ็บหายป่วยมาเข้ามาสวดมาโรคภัย
ยิ่งว่าลำบากยากจนอยู่
เอออาอ่านแล้วเป็นสิริมงคล ให้โชคดีให้ดวงดีเออนะผมเข้ามาจบมาโลกมาไทยอ่าสาธุอ่ะเป็นสิริมงคลอะไรที่เป็นสาธุอ่ะเป็นมงคลแล้วอ่ะโอ้ตอนนี้อ่านน้ำมนต์แล้วเนาะอ่านน้ำมนต์ยังอ่านน้ำมนต์สามสองครั้งแล้ว
นี่ถาม
หายหายหายเจ็บหายป่วยแล้วเนาะหายยังเนาะหายเนาะหายแล้วอ่านน้ำมนต์ดีแล้วก็เนาะเออก็ได้เป็นทำมาหากินก็ได้โขเนาะเพิบเล็กน้อยก็หายแล้ว หายเจ็บหายป่วยแล้วก็ได้กลับไปทำมาหากินนะเป็นปกติแล้วอาบน้ำมนต์แล้วครบสามครั้งแล้วหายเจ็บหายป่วยแล้วเออเป็นสิริมงคลแล้วอ่ะสาธุสาธุกลับไปทำมาหากินนะโยมนะสาธุ
อร่อยไหมพี่
อร่อยไหม
อร่อย
อร่อย
ไม่อร่อยก็ต้องอร่อย
ไม่อร่อยก็ต้องอร่อย
ใช่
ถือว่าโอเคไหม
อืม กินเองได้แล้ว อร่อย
พี่รู้ไหมครับว่าสามสี่วันผ่านมาพี่ไม่ได้กินข้าวเองอะไม่รู้เรื่องเลย
ไม่รู้ ไม่รู้ตัว มันว่าหัวมันเท่ากระบุง
ปวดหัวเหรอฮะ
อืม
ครับอาการปวดหัว
อืมเลือกจะหายช่างแม่มัน
งงๆอยู่
เอาน้ำมาให้มันทีน้อยไหนล่ะน้ำแล้วก็กินได้อะไรได้
ดีใจกันมาก
เนี่ยมันก็นอนอยู่กระท่อมนี่แหละที่ฉีดวัคซีนมานะ
อืมดีใจมากเลย
มันเหมือนกับหน้ามือหลังมือเลยนะ เมื่อวานผมมาเนี่ยมันไม่ใช่อย่างนี้เลยนะ
อืม ใช่ใช่
เออ มาเป็นอยู่สองสามวันเนาะเนาะที่หนูไปหาหมอเนี่ย ที่แรกมันไม่ได้
วันที่สาม
อืม วันที่สาม
แม่เพจก็ใส่เบอร์อ้อย
อืม
ข้าว
อืม
ก็เอานี้ดอง
อืม
ทำต่อไหมวันที่ลองไปเมื่อไหร่
พี่ครับช่วงเช้าเราพาพี่เขาไปไหนมา
ไปอาบน้ำมนต์
ที่ไหนเอ่ย
วัดตะคอราช
หลวงพ่อเขาว่าไงบ้าง
หลวงหลวงพ่อบอกว่าดีขึ้นแล้ว
จะต้องไปอีกไหมครับ
ไปค่ะ
แล้วตัวพี่เขาตอนนี้พูดคุยเป็นยังไงบ้าง
ก็เริ่มปกติ
เราเรียกแล้วเขา
รู้
รู้ตัวแล้วนะครับ ลุกเดินได้
ได้ แต่ต้องพยุงกันหน่อยเพราะยังเพลียอยู่
อืม เขารู้ไหมครับที่ผ่านมาเขาเป็นอะไร
เขายังไม่รู้ตัว
ยังไม่รู้ตัว
เพอเจอไปอย่างนั้นน่ะ
เราเชื่อเรื่องอาการแพ้ยาวัคซีนอะไรไหมครับ
ก็มีส่วนบ้างไหมมีส่วนบ้างแต่เป็นอย่างที่เป็นอย่างนั้นก็เป็น
ในหมู่บ้านเราเคยมีคนที่เป็นแบบนี้ไหม
ก็ไม่รู้ไม่ไม่รู้ว่าเขาเป็น
มีไม่เคยหมายถึงว่าที่ผ่านมามีเคย
ในในบริเวณนี้ไม่